จริงๆไม่มันความลับเราไม่สามารถเปิดเผยได้พี่ถ้าเปิดปุ๊บเราโดนเราโดนทหารบุกบ้านแล้วรวบเลยนะ
มึงมึงลองเปิดดูดิ <laughs> เรียบร้อยเลย
จริง เรียบร้อย เอฟ บี ไอ open up open the door เลยผม โดนโดนรวบโดนรวบคาโต๊ะเลยความลับความลับของกลุ่มเรากลุ่มนี้เปิดเผยไม่ได้มันช่วยช้าเกินไป
<laughs>
<laughs> ไม่รู้อีหน่วยดิ รู้รู้กันอยู่สองคนจนคุณญี่ปุ่นล่วงหมดเลย เรียบร้อยยกตี้
ไอ้หูเอ้ากูทำพี่อะไรผิดเนี่ย
<laughs> ความชิบหายหมดเลยผมโดนมาจากกูสองคน โกรธแย่เลย อ่าพี่วันพี่วันมาอย่างไหนพี่ผมรอพี่เนี่ย
เอ่อรับเพื่อนพี่ยังอ่ะ
อ่ะพี่พี่ add ผมยังวะ
แอดแล้ว
เอา add เราไม่เห็นเลย โทษทีไม่ได้อยู่ในสายตา
เดี๋ยว
อ่ะรับไปละ
โคตรแย่ว่ะ
โทษทีพี่ไม่เคยอยู่ในสายตาผมอะ
เน้นแต่ตีอย่างเดียวนะอันตีไม่มีคือไร้ประโยชน์เลยนะ
อ่า เอาละเอาตัวไหนก่อนนะเอานักผจญภัยได้นะเอาตัวเอาตัวนี้แหละ
กากไปเรื่อย เอาไอ้ตัวที่อันนั้นของเองเมื่อกี้แหละตีธรรมดาดีสุดแล้วไม่ใช่ไอ้ไอ้เนี่ย
ผม ดีลูกกัน ดีลูกกัน
เออมีเหตุดีลูกดิ
เฮ้ย อันนี้ผม โอ้โหเหี้ยผม
ไอ้ตัวไอ้นั่นนะไอ้ไอ้หมัดลมอ่ะเออ
อัดลมอ๋อใช่ไปหนึ่งไปหนึ่งอัดลมเดี๋ยวผมตั้งค่าตัวละครเนี่ย
เรียกเรียกงี้แหละ
รอแป๊บนะพี่นะ
ไปเรียกมันเมาได้แม่งไม่ได้กินเหล้า
มันแต่แต่ประเด็นคือมันไม่เมาไง
<laughs> เลยต้องเรียกว่าหมัดลมแทน
ใช่แล้วแหละมันคือหมัดลม พ่อหนุ่มหมัดลม อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมหากันไอ้หมัดหมัดลมอยู่ไหนวะ อ่าหมัดลมอยู่นี่ คุณดิเบียแล้วก็เอาตัวไหนที่น่าเล่นดีวะ ไอ้เหี้ยตัวทองผมไม่มีอยู่สัตว์ถ้าทำไปรถได้ตัวรองมีอยู่ประมาณอาจสามตัวเองไงเล่นตัวอะไรดี
จะคิดตัวอะไรไม่ออกกับตัวบัฟไปก็ได้นะ
ฮะตัวอะไรนะ
จะคิดตัวอะไรไม่ออกกับตัวที่มันบัฟไปก็ได้นะ
บัฟไฟสายฟ้าไงบัฟดีเลย เฮ้ยผมอยากเล่นนี่ว่ะชิโนบุ
ทำไมทำไมไอดีหลักกูมัน
ไอ้เหี้ยผมต้องหาของ
เบเดซีหกป่ะ
ไอ้เหี้ยพี่บานผมต้องหาของใหม่เลยไอ้เหี้ยหนังสือผมเอาไปไปอัพของอื่นหมดแล้วอะ เพราะฉะนั้นผมดูของตัวละครผมก่อน
แย่เหลือเกิน
มา ได้เวลาเป็นตัวถ่วงพี่วันแบบสมบูรณ์แบบพี่วันพี่พี่ต้องแบกผมแล้วพี่ แล้วอยู่ไหน
อืมอืมอืม อยู่นี่ วิ่งมาหาดัน
ไปเนี่ย โอ้พี่ต้น
แล้วเองต้องมา
ผมเจอส้นตีนเต็มเลยพี่
อืมดูก่อนว่าดัน
ส้นตีนฝูงขนาด เฮ้ยเหี้ยล่วงเกือบแล้วกู โอ้ยฟ้าผ่า ไป พี่ว่าผมกำลังไปด้วยความเร็วสูงพี่
ดันอยู่ไหนวะ
ดันอยู่นี่พี่
อ่ะพี่เออ
อ้าวชิบหายไปคนคนนำหลงไอ้กู อ่า
เออ
อะไรครับเนี่ย พี่อยู่ไหน
ไม่ไม่ตรงนี้ไม่ใช่ดัน
พี่พี่อยู่ไหนอะ
เออกูหลงเองโทษ
<laughs> ไอ้ยันหลง ตรงไหนวะ จะบอกพี่อยู่ข้างล่างอ่ะ
ทำยังไงนี่ บน
บนไหนวะ บนไหนวะพี่
เงยหน้าขึ้นมาดิ
เงยแล้ว
เห็นท้องฟ้าอยู่
อ๋อไหนวะ ผมเงยจนไม่รู้จะผมเงยคอจะหักจนแล้วพี่
เอ่อก้มก้มลงมาหน่อยก็ได้
อ๋อ โอเคผมผมก้มแล้วพี่แต่พื้นด้วย
โอ้
ตลกไหมตลกไหม
เอายาด้วยไหม
เอาได้พี่ผมกินเดี๋ยวผมลงไปแทะโชว์เลย
<laughs>
อ่าพี่ผมเปิดแล้ว ว่าน่ะนี่ผมเปิดดันแล้วเนี่ย ผมควรเล่นไหนดีพี่เพื่อนพี่อันแบบผมได้ไหม
ส่งสูตรไปเลย
จัดไปเอาพี่พูดผมจัดเลย จับกลุ่มไอ้ผมเรื่องไหนจับกลุ่มท้าทายหรือท้าทายหลายคน จับคู่ท้าทาย โอเคพี่วัน ผมรู้พี่แบกผมได้ผมเชื่อมั่นในตัวพี่พี่พี่เชื่อมั่นพี่เชื่อมั่นทีพี่เปล่า พี่วัน พี่เชื่อมั่น
ไม่พี่ไม่เชื่อ
แย่ว่ะ แล้วทีผมจะเป็นตัวถ่วง ผมผมก็เป็นตัวถ่วงพี่ไม่ได้ดิ หน้าที่ผมมาถ่วงพี่โดยเฉพาะเลย มาแล้วเอาเลยพี่วันเอาเลยพี่ผมให้พี่คนเดียวเลย ผมไม่ไหวแล้วพี่คนเดียว เฮ้ยเตะเตะด้วยลม ไอ้พวกผมว่าผมลวกโดนคนเดียวผมน่าจะลวกอ่ะพี่อันเนี้ยเนี่ย เฮ้ยเฮีย นะวายุสลาตันวายุสลาตันเลยโอ้ย
อีวายุ
เฮ้ยเฮียผมจะตายพี่วันผมจะตายผมจะตาย พี่ผมจะตายพี่ พี่ผมจะตายแล้วพี่ ขอเวลาผมซ้อมแมสหน่อยซ้อมแมสอ้าวกูตาย พี่ผมตาย ชิบหายแล้วพี่
อีสมัย
ซ้อมแมสไม่ทันแล้วมันผมตายแล้ว อื้ออื้ออื้อเห็นไหมผมผมตีผมตีผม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 ฆ่าหมดเลยพี่
เออ
ผมผมเก่งไหมผมเก่งไหมผมฆ่าผมฆ่าผมฆ่าคนเดียวเลย แล้วแล้วไปไหนต่ออ๋อนี่วะ กดรับรางวัล เมื่อกี้ผมโคตรเก่งเลยอะพี่วานผมแบบไม่มีใครเก่งกว่าผมแล้วผมผมทำซ้ำอยู่คนเดียวเลยเนี่ยพี่ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย
ก็เฮียแล้วแต่ไม่กูล้วนๆเลย
เฮ้ยผมผมตีเมื่อกี้ผมผมวิ่งอะผมผมยอมเสียสละตัวละครตัวหนึ่งเลย พี่ไม่เชื่อพี่ พี่ต้องรอพี่พี่ต้องดูดีๆไว้พี่ เออ เออเฮียตัวละครก็ไม่ฟื้นคืนชีพด้วยเป็นหนึ่งวันเดี๋ยวผมฮิวก่อน ขอเวลาไปเลยนะฮิวตัวละครก่อนไอ้ฮิวตัวละครกูตาย
อี
อ่า อะไรพี่คืออะไรอะทำไมอิจฉาผมอะผมทำตัวเป็นคนเดียว
อีในฉา
ไหน
อีฉาตลอดเออ
อีกแล้วเออพี่ว่า โห
อย่าทำอย่าทำผมอย่าทำผม
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ยไอ้เหี้ยว่ากูตายกูตาย ไอ้ผมตาย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูบอกโคตรเหี้ยเลย เมื่อกี้พี่น้องจังหวะมันเหี้ยมากเลยพี่ผมตอนที่พี่พุ่งมาแล้วเอมันมันพุ่งตามแต่พี่ใช่ไหมแม่งโดนผมมาเฉี่ยวผมตายเลยอะ
อะไรคือบาปกรรมของเจ้า
ไม่แล้วไอ้เหี้ย วันเมื่อกี้ผม
เดี๋ยว skill ไม่โดน
แต่เมื่อกี้ผมเข้าไปผมได้ลงไปขุดกระลามะม่วงแน่ๆเลยอะ โอ้ยแรง เอ้ยเฮียส้นตีนแอลอยู่โน่นไปเลยพี่ผมผมกำลังยืนทำ damage ฟังพลังงานพลังจิตอยู่ ผมเชื่อมจิตใส่พี่
แหม ตั้งแต่เล่นซิเหลือโซซิโร่มาหลบ
เห็นไหมผม
skill คนแม่นนะ
<laughs> ไอ้ต้องกลับไปเล่นใช่ไหมเซนโซซิโร่เนี่ย จะได้หลบเป็นแม่น ไปต่อ
เออพี่แนะนำนะถ้าถ้าอยากถ้าอยากหลบ skill แม่นเล่นซีเลซีเลโซซิโร่ไอ้เหี้ย
เซนโซซิโร่ เฮ้ อะไรมาเลยวะ เอาโนเอลมาเล่นแล้วกันนะ ต้องต้องน้องโนเอลแล้วแหละ พี่วันเร็วๆดิพี่กดดิ ช้าว่ะ
บูเดี๋ยว
อะไรนะ
เอาตัวละครไหนบูเดี๋ยว
เอาเอาเอาตัวไหนก็ได้พี่ เอาตัวที่เลเวลต่ำที่สุดพี่มาซะผมรู้พี่ไหวคนเดียว
เอาตัวที่อะไรนะ
ป้าไม่เป็นไร พี่ไม่ได้ยินหรอกมั้งเนาะ พี่ไม่ได้ยินหรอก
มันเรียกว่าตามไม่สนเลย
บ้าผมไม่ได้พูดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นเราค่อยคุยกันได้พี่
ได้ <laughs>
ใจเย็นนะคนไทยต้องค่อยๆคุยกัน
ได้ละ แม่พอดีเลยเลเวลหนึ่งสองตัว
เฮ้ยเลเวลหนึ่งสองตัวเลยใจเย็นๆนะพี่เราค่อยๆคุยกันได้นะ
เออเป็นช่างพอดีเหลือเกิน
ค่อยๆคุยกันก็ได้ คงไทยเมืองกลางค่อยๆคุยกัน เข้าใจไหมค่อยๆคุยกันนะพี่
อืม ก็ก็งานหน้า
อ๋อพี่เอาแบงค์เน็กมาเลย จัดเลยพี่ เดี๋ยวพี่น้ำผมพร้อมจะลีดน้ำแล้วพี่ พี่น้องผมมีไหม
เอาบ้าไปเฉย
อะไรนะบ๊อบเหรอ
เนี่ยตัวตัวเองฮิวพี่ไม่ได้
แย่จังฮะ
เสียใจด้วย
ไม่เป็นไรพี่
ตัวเพลงฮิวพี่ไม่ได้
ผมผมเอาไม่ใช่ตัวเองพี่ผมไม่ได้พิวพี่ ตัวผมบางเลย ตัวผมค่อนข้างบางนะพี่นะพี่ต้องเข้าใจผมหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
เปิดเกาะกูกูเกาะก่อนเลย ไป ไปแล้วตอนนี้อื้ออื้อไม้ตียุงตีเคยเข้าด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ตีไม่เข้า ตีไม่เข้า
เจ็ดหมื่น
ตีไม่เข้าเลยพี่เจ็ดหมื่นแต่ผมไม่ให้เข้าเลย อ่าเปิดอันตีฟัน นี่ไหมผมทำนะอุ้ยผมทำ damage หมื่นหนึ่งเลยเมื่อกี้
โอ้เฮียหลบไม่ perfect เลย
ไม่คมอ่ะนี่กระจอก หลบแม่ อ้าวเฮียกูตายเอาเกือบตายแต่ไม่
อืมเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ว่า ผมผมนี่มันเก่งจริงเลย ทำ damage ได้เยอะกว่าพี่วันอีก ใช่ไหมใช่ไหม
อืม ไม่มีพูดไปเรื่อย
ใช่ไหม อืม พี่ไม่มีหลักฐานซะหน่อย
พูดจริงกันแล้ว
พี่ไม่มีหลักฐาน
เองเก่ง
นั่นแหละพี่
เองเก่ง
ใช่ผมเก่งผมรู้พี่ขอบคุณที่ชม ผมเก่ง เนาะ เมื่อกี้แฟนผมทำอะไรนะ ให้ผมไปหาพี่เหรอให้ผมไปหาพี่ใช่ไหม
เออ
เฮียแล้ววิ่งโคตรแล้วพี่ผมวิ่งโคตรไกลเลย
วิ่งมาทำไมว้ามาดิ
ว้าไม่ได้ผมจะไม่เปิดเสาเลย
มันมีเสาหนึ่งเปิดอยู่ใกล้ๆเนี่ยข้างๆพี่เนี่ย
ไหนวะ เสาไหนไม่เปิด
สูงสูงเข้ามาดิ
ไหนวะอ๋ออ่ะ
สูงเข้ามาตรงที่พี่อยู่มันมันจะมีเสาหนึ่งเล็กๆเสาเล็กอะ
ใครใคร ใครเปิดวะ ก็ผมไม่ได้เปิดนะเว้ย
มันเปิดให้อยู่แล้ว
อ๋อละ บ้านนะ อะไรวะอ้าวไอ้เหี้ยมันทำผมแล้ววะเอที่ที่ไหนได้ทำไมถึง เยอะขนาดนี้เนี่ยระวังตัวด้วยชิปหายแล้ว damage ได้พอแล้วคุณทำอะไรอ่ะกำจัดอ๋อโอเค ไอ้เหี้ยตีไม่เข้าไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วพี่วัน
What the fuck ไปอยู่ไหนวะนะเฮ้ย
ไม่รู้พี่อยู่ดีผมอยู่ดีผม warp มาใช่ไหมผมอยู่ดีฝุ่นมันก็คุ้งอ่ะแล้วมันขึ้น quest ว่ากำจัดอ่ะ เออแล้ว damage ผมไม่มีอ่ะพี่ ชิบหายแล้วติดเลือดไหล ด้วย
What the fuck มันเข้ามันเข้ามันเข้าไปตรงนั้นได้ไงอ่ะมัน
มันไปเองอ่ะ
มันให้ผู้เล่นใหม่เปิดเปิดได้ฟรีแถวนี้เปิดได้เปิดได้ไม่ใช่เหรอมันต้องเลือกเลือกเหรอ
ไม่รู้พี่ มันแล้วมาขึ้น quest ให้กำจัดอ่ะพี่แล้ว ผมไม่มี damage อ่ะ ชิบหายก็พอดี
แล้วมันจะไปทันไหมเนี่ย
พี่พี่ต้องช่วยผมนะพี่ พี่พี่ต้องช่วยผมนะพี่ แล้วพี่ผมรับมือคนเดียวไม่ไหว
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
ผมกำลังยื้ออยู่พี่ ผมกำลังผมกำลังค้างเสียงมันอยู่ smash เลย
ยื้อไว้
ยื้ออยู่พี่แล้ว
ไปเลย พี่งมพี่งมทางก่อนแป๊บนึง
มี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 คนช่วยผมอยู่พี่มีตัวลุมช่วยผมอยู่อ่ะมันมันมัน ผมกำลัง smash ใส่กันมันอยู่พี่ smash เออ ตีไอ้เหี้ยตีตีตีมันเดี๋ยวชอบ ชื่อ
ยื้อก่อนยื้อก่อน
โอเคพี่ยื้อยื้อยื้อตายตัวแล้วพี่
ยื้อก่อน
เดี๋ยวพี่พี่ต้องรีบมาช่วยนะพี่ไปมันกันละคอนเทนต์นะพี่
ไม่เป็นไม่ยื้อก่อน
คอนเทนต์ ยื้ออยู่พี่ผมยังผมยังไม่ตายพี่ผมจะผมตายยากพี่เออ นี่นี่ไง smash เลย
หลบหลบไปแม่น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 
ผมผมกำลังผมกำลังงัดข้ออยู่พี่ เออแรงแรงดีไม่มีตกแรงดีไม่มีตก พี่พี่ตรงไหนแล้วพี่
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอเคพี่
วิ่งสี่คนร้อยอยู่
วิ่งสี่ร้อยอุ้ยไว้ว่าน่าจะไกลน่าดู ผมถามจริงผมผมไกลจากพี่ขนาดไหนวะ โอ้ยเชียข้างหลังก็มาเชียเอ้ย
คนละโยชน์เลย
พี่ชิบหายแล้วข้างหลัง
คนละโยชน์อะ
พี่ชิบหายผมจะตายแล้วพี่
ไอ้นั่นลบอยู่ได้อยู่ได้
เลือดแดงแล้ว ดูอยู่พี่อยู่ผมผม ผมผมติดผมติด debuff พี่ผมติด debuff เลือดไหลพี่ชิบหายสตีไล่พี่ พี่ทำได้ไม่ได้ผมหมดแล้วชิบหายวิ่งไม่ได้แล้ว พี่
อันนึง
รถรถจีนพี่รถจีนจำเลยพี่
วิ่งเยอะวิ่งเยอะวิ่งเยอะเอาวิ่งเยอะเอา
วิ่งอยู่พี่ผมกำลังงัดอยู่พี่ผมกำลังซัดอยู่กำลังนัวเลยพี่
วิ่งออกหามันไม่ใกล้วิ่งออกหามันไม่ใกล้
อ้า อ้า อันนี้พี่ผมผมกำลัง ผมกำลัง ผมกำลังเลือดเสียวอยู่พี่ ตายแล้วชิโนบุรวบไปแล้วพี่ตอนนี้อ้า <clears throat> พี่ฝ่ายแล้วพี่มันไล่ผมมันไล่ผม บิน หัวเราะเฮียอะไรกันใกล้จะตายแล้วไอ้เฮีย เฮ้ยสแมัชเลย สแมัช อ่า จะตายหาแล้ว แดกเข้า แดกเข้าไปเอาจะตายหาอยู่พี่
ตามไป
เอ้พี่ผมรอพี่อยู่พี่ แล้วทำไมผมถึงมาอยู่นี่ได้ไงวะ พี่ผมโดนไล่พี่พี่ผมโดนไล่พี่อยู่พี่ ไม่เหี้ยเหี้ยเหี้ยปีนปีนก่อนกู ไอ้มันมันมันคงปีนไม่ได้ใช่ไหมหวังว่ากันนะมันมันคงปีนไม่ได้นะ พี่
พี่กำลังไปพี่กำลังไปยื้อไว้ก่อนยื้อมัน
ยื้ออยู่พี่ผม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 ปีน แล้วผมอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้พี่ผมเห็นพี่ว้ามาอย่างอย่างว่องไวเลยพี่ เดี๋ยวพี่ผมผมเกาะต้นไม้แล้วพี่ อ๋ออ๋อพี่
อยู่ไหนวะ
อ่า มันเป็นที่โล่งกว้างๆครับพี่ แล้วพี่ตอนนี้ผมมีผมเจอผู้ช่วยมีเพื่อนอยู่ ผมกำลังดูพวกเขาสู้อย่างประมาณเลยพี่
อยู่ไหนวะ
พี่อยู่ไหนวะ
ไอ้อยู่ต้นไม้ไหนข้างบนเหรอ
ข้างบนนะผมไม่รู้ ผมไม่รู้พี่
พี่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ผมไม่รู้
พี่อยู่ข้างล่างเขา
งั้นพี่ขึ้นเขามาเร็ว ไอ้เหี้ยเราขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้วะ
ไม่อะพี่ไม่สามารถช่วยเองได้
ไม่นะผมต้องช่วยตัวเองใช่ไหมโอ้ยเฮีย มีมีมีแค่วิธีนี้วิธีเดียวถกกางเกง พี่ผมจะตายแล้วพี่ ชิบหายแล้วพี่ชิบหายของจริงพี่
เองได้ช่วยตัวเองแล้วพี่ไม่สามารถไปช่วยเองได้พี่มาถึงแล้วพี่ไม่สามารถจะไปช่วยเองได้
เฮียอ่ะ โอคุริซาจิอา โอ้ย ไปฮิวฮิว ฮิวต่อไปฮิว โอ้ โอ้ เออสแมัชเลยสแมัชเลยสแมัชเลยนั่นแหละพี่ลูกพี่สวยพี่หมี เชือกข้างหลัง พี่มันจะฆ่ามันแล้วพี่ โอเคพี่ผมฆ่ามันแล้วพี่ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เอ้ยเฮียเสร็จสักที อ้าวไอ้เฮียยังไม่เสร็จ ชื่ออะไรหำดำไม่เฮียชื่อหำดำ หำดำนี่เลยชื่อน้องหำดำ พี่วานผมควรตั้งชื่อให้น้องว่าหำดำดีไหม
อย่างนั้นแหละ
เออเนี่ยเห็นไหม ไอสัตว์ชื่ออะไรอะอะไรมีตัวอักษรที่ไม่ถูกต้องเฮ้ยแค่หำดำนะเว้ย หำหำดำเลยนะ หำดำ นี่เลยหำดำ เฮ้ยแล้ววะโอ้ยเชี่ย
เหยียบทางกดเฟียว
อันนี้ก็เรียกว่า Y E S H E E Yes he เอาไปไปรักไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยอ่ะ Yes he แล้วพี่ จากนี้ต่อไปนี้มึงชื่อ Yes he เอาชื่อดีแล้วกัน
เอ้ยตั้งตั้งชื่อได้อุบาทสมเป็นมึงจริง
นั่นแหละพี่ผมสบายผมคิดได้แค่นี้พี่ ถ้าไม่ต้องภาษาไทยผมจะต้องคิดว่าหำดำแล้วพี่แต่มันหำดำไม่ได้ผมต้องผมจะต้อง yes he อะพี่ อ๋ออ๋อนี่ไงพี่ผมบอกพี่ ผมบอกผมจะเอ็มเขาเชียร์แล้วผมรอดแล้วพี่ พี่นี่พี่พี่อยู่ไหน พี่พี่พี่ผมว่าพี่ต้องมากลับมาพี่
โอ้แย่ว่ะ
ว่าไงพี่ผมกลับมาแล้วคิดถึงผมเปล่า โอ้ยมีผู้ถ่ายรูปไปด้วย อันนี้เมืองอะไรอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเมืองไฟอ่ะ
เอ้ยบอลมี ใช่เมืองไฟ
ก็ดีแล้วแล้วแล้วพี่จะไปไหนอะพี่ไหน
น่าใช่ต้องไปทางไหนวะ
พี่พี่อยู่ไหนอะ พี่หวาน
อยู่ข้างหลังเองอะ
ไหนวะผมเห็นพี่เลย
ฮัลโหล
อ๋อเห็นแล้วพี่โอ้ตายแล้ว <coughs> โอ้ผมผมผมขี่พี่ได้เปล่า แย่ว่ะขี่ไม่ได้
ขี่ไปได้ <laughs>
อันนี้
ไปกันเลยชิคกี้พาย
อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วกดทีดิ
ไม่ได้พี่มันไม่ให้กด
น่าจะแปลงร่างไง
แปลงร่างเห็นชื่นเหรอ
เอ็นชิน
เทียบเวล เวลมัสไรเดอร์
อ๋อต้องไปทางนี้
ทางไหนพี่เลยแล้วพี่ ช้าว่ะ
ทางนี้นี่
ขาก็ยาว พี่ว่าพี่โชว์จะไปไปถึงไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ
นั่นสิ
พี่บินเอา
พี่ผมบินไม่ได้ผมต้องแค่ร่อนพี่ พี่ผมแค่ร่อนผมบินไม่ได้
<laughs> พี่บินเอาเนี่ยพี่บินเอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่ผมได้แค่ร่อนพี่ผมบินไม่ได้ ผมบินปีกก็แค่ร่อน ร่างกายผมไม่ได้พัฒนาให้บินพี่
ไอ้เหี้ยเหยียบหัวจิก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 
จิกได้กระจิกตัวสิ พี่ข้างล่างนั่นสุดตีใช่ไหมตอนตอนข้างล่างตีจะตีเราเว้ย
อืมไม่น่าใช่มั้ง
โอ้ โหตีเลย พี่ผายแล้วพี่ พี่ผายแล้วพี่ที่ช่วยหน่อยพี่มันล้มผมแล้ว
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาช่วยแล้ว
จิกหัวไปเลยพี่
ขวดมันอยู่ขวดมันอยู่นั่นแหละพี่ขวดมันอยู่
นี่เลยตีเลยเออ
พี่ขวดมันอยู่พี่ขวดมันอยู่
นั่นแหละพี่สุดยอดมากพี่ช่วยได้มากเลย
พี่ขวดมันอยู่พี่ขวดมันอยู่
เอ้ย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละพี่ตีสวยทำดีพี่ทำงานดีมากพี่
สวย ตอนนั้นแหละนะ
งานละเอียดพี่งานละเอียด
นี่แล้วแหละเขา
งานละเอียดงานละเอียด
ไปเดี๋ยวมันก็ตาย
งานละเอียดพี่งานละเอียดมาก งานละเอียดเลยพี่สุดยอดพี่เก่งมากพี่เอาเอาเอาอาหารแมวเรียไปกินไป
แล้วเม็ดพี่ล้วนๆเลย เออเลือดเยี่ยเลยกูนกนะ
เอาละ น้องนกกินอะไรอ่ะอืม
เอออาหารไก่มั้ง
นะอาหารไก่ตาอะไรแม่ประนอม
อืมผัดกะเพรา
แน่ แดกยี่ห้อหรูซะด้วย
<laughs>
<laughs>
นี่ไหนนี่ไหน ไม่เอาเราจะไม่ยุ่ง
พี่พี่ส้นตีนเต็มเลยพี่
ไม่ ไม่วิ่งวิ่งวิ่งนี่วิ่ง
พี่ วิ่งอยู่
run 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 run
รันผมผมผมอยู่แล้วพี่วิ่งแล้วนำสี่คูณร้อยสี่คูณร้อยแล้วพี่
run รอรอรอพี่ด้วยรอกูด้วย
เฮ้ยไก่ เฮ้ยพี่
รอกูด้วย
กูไม่อยู่แล้วสี่คูณร้อยแล้วพี่
เอ้ย
เจอกันพี่
รอกูด้วย
เจอกันพี่ไปแล้วไป ไปแล้วไปอยู่แล้ว เออเจอกันพี่ ตายยังพี่
<laughs> ไอ้บอสบอสบอสอยู่ทางไหนวะ ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ไหนไหนไหน บอสอยู่ข้างบนเหรอ ตีบอสเสร็จตีตีบอสเสร็จเข้าไปนอนแล้วกันนะ
อยู่ข้างล่าง แต่เสือกจำทางไม่ได้
แย่แล้ว เปิดเปิดเสาไปแล้วเปิดเสา
เปิดเสาหน่อย
เปิดเปิดเปิดสาวเหรอ
ใช่
สาวไหนสาวไหนสาวไหน
ใช่เสาเนี่ย
เยี่ยมไปเลย ทางไหนพี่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 เลิกพาผมวิ่งวนไปวนมาดิ
ต้องลง มันต้องลงทางไหนวะ
อ้าว แล้วพี่ถ้าพี่ถ้าพี่ไปไม่ถึงในห้าวินาทีผมจะไปนอนแล้ว
โอ้แย่ว่ะ
เรียกเข้ามานี่คือการค้าอะไรการท้าทายหินย้อมสีแบบแบบแบบสับสนุกเฮียเอ้ยถ้าพลาดโอกาสนี้ไปก็หาโอกาสแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยพี่ผมแปลงร่างได้ด้วยพี่ พี่ดูดิผมแปลงร่างได้ด้วย
<laughs>
เฮ้ย
ทางไหนวะ
ทำไมมันรวดเร็วจังวะ
ลงข้างล่างอะต้องลงต้องลงข้างล่าง พาพามาผิด
แล้วผมจะออกร่างไงพี่ผมผมบอกไงออกคิวอะ
กดคิวไง
อ๋อคิวอืม
อ้าวชิบหายละ
ส้นตีนเหรอพี่ ทำไงพี่ทำไงที่เจอส้นตีนหนีไหม
นี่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 
ไปพี่ผมมีแล้วพี่ผมผมปีกาเกินมาแล้ว
ลงข้างล่าง
ช้ากว่าพี่วันอะ พี่วันผมก็รับเป็นหนึ่งเดียวกับท้องฟ้าพี่
<laughs>
เออตัวพี่วันมันก็บินได้ไหมทำทำไมพี่ไม่บินวะ
อยู่ดีก็ไม่ ฮะ
ทำไมพี่ไม่บินวะตัวพี่ก็บินได้ไหม ใช่ไหมเลสเซโนบินได้ปะ
บินไม่ได้
เอาเหรอ กูรู้อย่างไรว่าเลสเซโนบินได้
ไปดูอย่างไหนมา
TikTok พี่ ผมเห็นเป็นได้นะ นางนาง
ทางเข้ามันอยู่ไหนวะ
นางปีกกลางเหินไปแล้วแล้วไม่มีวันไป เดี๋ยวพี่จำให้เร็วผมจะไปตอนแล้วง่วงว่ะ